ถ้าราคานี้มีจริง ผมว่าน่าจะไปอย่างเร็วอยู่ครับ สนใจเข้าไปดูข้างในเลยครับ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
Isuzu Dragon Van ครับ รถปี 2001 นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดาครับ พร้อมใช้งาน พวงมาลัย power เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น สีสวย แม็กอย่างหล่อขับไกลสบาย เล่มเอกสารครบ ขายสดเท่านั้น ปีภาษีไม่ได้บอกก็ดูจากเล่มหรือสอบถามกันดูนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 68,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ ดูรายละเอียดผ่านวิดีโอคอลให้ครบถ้วน ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลด้วยครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นครับ รถคันนี้อยู่ตัวจังหวัดกาญจนบุรีครับ อยู่ใกล้ก็แวะไปดูสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ Honda CRV Gen 1 ครับ 2.0 ปี 1997 เครื่องวิ่งใช้งานปกติ เกียร์ออโต้ ช่วงล่างปกติ แอร์เย็น รถใช้น้ำมัน รถจอดไม่ค่อยได้ใช้งาน ภาษีพรบขาดเกิน เล่มทะเบียนพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ 49,999 บาทครับ รถอยู่จังหวัดนนทบุรีครับคันนี้ท่านไหนสนใจอันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ดูสภาพโดยรวมทั่วไปของรถ แล้วขอดูเล่มครับ รถบอกว่าใช้น้ำมัน ไม่ได้บอกว่าไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ติดแก๊สนะครับ ดังนั้นตรวจสอบกันให้ดีๆครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริง ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนครับ ภาษีพรบขาดเกิน ก็เอาไปต่อรองกันดูครับ จากนั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู MG ZS 1.5 X Sunroof รถปี 2019 ครับ ก็หามาไว้ให้สำหรับคนที่ชื่นชอบรถอายุน้อยๆครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้แถมเป็นมือเดียวด้วยครับ เจ้าของระบุไว้ เลขไมล์ 54,000 ครับ ก็ไปตรวจสอบกันดูนะครับ เช็คดูจากเล่มนั่นแหละครับ ไม่เคยติดแก๊ส ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction ภายในสวยเบาะปรับไฟฟ้า แผนที่ navigator มีกล้องมองหลังขนาดถอย 360 องศามี Panasonic Panoramic Sunroof ฝาท้ายไฟฟ้า เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ รถขับดีมาก เอกสารพร้อมโอน ปีภาษีไม่บอกสอบถามหรือดูจากเล่มดูนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ตามที่ว่าครับ รายละเอียดไฟแนนซ์ไปคุยกันเองนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 279,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้น จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ คันนี้อยู่แถวลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ลองติดต่อเจ้าของโดยตรงตาม ID Line ที่ให้ไว้ในคลิปครับ Toyota Fortuner 2.7 รถปี 2005 ครับ ถ้าเป็น 2.7 นี่ก็แสดงว่าเป็นเบนซินนะครับ เกียร์ออโต้ ขับ 4 รถบ้านดูแล service พอดีมาก เครื่องเกียร์สมบูรณ์ เจ้าของระบุไว้ว่าใช้งาน 2 ระบบเบนซินและแก๊ส LPG ครับ ลงเล่มหรือยังตรวจสอบดูด้วยนะครับ สีสวยรอบคัน รถปี 05 แต่แปลงเป็นโฉมยักษ์ปี 2010 ครับ แอร์เย็นช่วงล่างแน่นขับทางไกลสบาย เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ปีภาษีไม่ได้บอกก็ลองสอบถามหรือดูในเล่มดูครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 199,000 บาท สนใจไปต่อรองกันที่หน้ารถเลยครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ดูว่ามีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วหลังจากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ รถอยู่แถวเส้นท่านพระราม 2 ท่าข้ามกรุงเทพมหานคร ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ตรวจสอบเอกสารให้ดีค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาปิดท้ายกันด้วย Toyota Alphard รถปี 2001 ครับ ต่อไปนี้คือเจ้าของเขียนไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้ตัดต่อออกเพียงแต่เลื่อนบรรทัด เป็นวรรคๆให้ดูชัดเจนแค่นั้นครับ 279,000 ไม่เอาไป 149,000 ครับ ราคานี้ไม่มีแล้วออปชั่นเต็ม รถครอบครัว 4 สูบ 2,400 ซีซี โตโยต้าประหยัดมาก อะไหล่หาง่ายไม่จุกจิก ซันรูฟประตูหน้าหลังสไลด์ไฟฟ้า ซ้ายขวา ช่วงล่างไม่ดัง เครื่องนิ่ง เกียร์เปลี่ยนไว เซอร์วิสมาครบ แอร์หน้าหลังหนาว ระบบไฟติดครบ สีฉ่ำ 90% ดิสเบรก4ล้อเล่มครบโอน ใช้2ระบบน้ำมันและแก๊ส LPG ทะเบียนประมูลมามีราคา 30,000 ให้ไปด้วย นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เจ้าของลงไว้นะครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้ไม่เยอะนะครับ สิ่งที่อยากจะแนะนำเลยครับ คือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนให้ได้นะครับ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนเลยครับ ไปละดูคันใหม่ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 149,000 บาทนะครับ ก็ตามที่ครั้งแรกที่เขาพูดเลยครับ ก็ขอวิเคราะห์เสร็จแล้ว ถ้าได้ค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบทุกอย่างให้ครบถ้วนให้ละเอียดให้เรียบร้อยให้ดีๆนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน รถอยู่ดอนเมืองกรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ ช่วงบอกทริค ในคลิปนี้ก็จะมีข้อแนะนำเพิ่มเติมท้ายคลิปนะครับ เพราะว่าไม่สามารถพูดทีเดียวจบในคลิปสำหรับข้อมูลที่จะเพิ่มเติมในครั้งนี้จะเป็นรถ Toyota Alphard นะครับ ด้วยความที่ราคาเขาแค่ 149,000 บาท อันนี้คือราคาตั้งที่ยังไม่ได้ต่อรองกันนะครับ เสร็จแล้วยังมีลักษณะของการให้ทะเบียนที่ประมูลมาด้วยครับ ซึ่งทะเบียนนั้นเขาก็ระบุไว้ว่ามีราคา 30,000 บวกนะครับ ซึ่งพอไปหักลบกลบหนี้เสร็จรถทำไปทำมามีราคาอยู่ประมาณแค่แสนเดียวเท่านั้น ส่วนหนึ่งผมก็ได้ทำการตรวจสอบเบื้องต้นให้แล้วครับสำหรับผู้ขาย แต่มันยังไม่สามารถที่ฟันธงได้นะครับ ดังนั้นถึงเน้นย้ำว่าจะต้องขอวิดีโอคอลให้ได้เท่านั้น ไม่โอนเงินทุกกรณีนะครับ ไม่ต้องไปฟังคำพูดใดๆทั้งนั้นตั้งมั่นไว้เลยครับว่าต้องได้เห็นรถเท่านั้น ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน รูปเจ้าของเขาลงไว้น้อยมาก ก็ไปตรวจสอบให้ดีๆ ที่แน่ๆคือไม่ได้ลงรูปเล่มไว้นะครับ มีเล่มหรือไม่มีเล่มไม่ได้บอก ตรวจสอบเล่มกันก่อนนะครับ ผ่านวิดีโอคอลดูให้ครบถ้วนครับ ขอวิดีโอคอลดูได้เสร็จแล้วค่อยมาว่าเรื่องต่อไปกันครับ ก็คือเรื่องของแก๊สซึ่งเราก็จะต้องตรวจสอบผ่านวิดีโอคอลเช่นกันครับ สิ่งหนึ่งที่ยังอยากจะแนะนำเพิ่มเติมแล้วก็ทุกๆครั้งก็คือการไปดูรถในบางครั้ง ถ้าเรามองดูว่ามันน่าจะคุ้มถ้าหากว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญหรือช่างไปด้วยนะครับ มันคุ้มค่าหรือไม่ในการจ้างช่างไปดูหรือหาคนไปดูให้กับเรา มันจะเป็นอะไรที่เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ ดังนั้น เสียไปเถอะครับ เพื่อความสบายใจ เพื่อความมั่นใจในการที่จะบอกว่ารถคันนั้นดีพอดีจริงคุ้มค่ากับราคาหรือไม่นะครับ และถ้าจะให้ดีช่างที่ไปดูกับเรา ควรจะเป็นช่างที่เราเล็งไว้เลยครับ ว่าจะเป็นคนที่จะมาดูแลรถคันนี้หลังจากที่เราซื้อครับ มันจะครบถ้วนคุ้มค่าที่สุดเลยครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และถ้าต้องการให้กำลังใจช่องมากกว่านั้น เพียงกดปุ่มสมาชิกได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ กดยกเลิกได้ตลอดครับ ขอบคุณมากๆนะครับ